รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
เย้
รับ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 รั
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วย
บ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ
ครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไร
นะครับแน่นอนวันนี้อยู่กับเราสองคนนะครับผมน้องไผ่นะครับจากเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม ครับ
สวัสดีครับผมพีเจแมนนะครับพีเจอารมณ์ดีมีดีกรีเป็นซุปตานะฮะหรือว่าพีเจที่หน้าตาติดลบนะครับแต่ถ้าคนคบแล้วจะติดใจ
ได้อ่ะ อยู่กับพี่ไม่มีอดรับรองนะครับมีแต่อยากครับผมตรงนี้
ครับผมมีทุกอย่างนะฮะยกเว้นอนาคตครับผม
ยกเว้น นั่นไงตรงนี้อันนี้สโลแกนดีหรือไม่ดีฮะ
ไม่ดี
นี่ วันนี้ใส่เสื้อมาโปรโมทอาคลื่นของเราด้วย
เน่เน่เน่โอ้วันนี้เราอยู่กันที่ Play เก้าแปดเจ็ดห้า
อ่า
เอฟ เอ็ม ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อยู่ธนบุรีวาไรตี้เออแน่นอนนะครับ
ครับผมอยู่กันที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทธนบุรี
ครับ
ดอท ที วี นั่นเองนะครับและสามารถ
อืมนะ
เอส เอ็ม อี มาหาเราได้ด้วย
เอส เอ็ม เอส ครับผมนะหรือว่าจะมัดศาสตร์มานะครับอ๋อครับ
Message
เอส เอ็ม เอส ก็พอ
เดี๋ยวมันนวดหน้าเลย
นะครับถ้าอยากจะมัดศาสตร์นี่ไปปากซอย
เออ นะคะ
นะคะ เที่ยวมีครับ
ไม่เที่ยวครับเอสเอ็ม
ครับผม
เอส มาได้นะครับ สี่แปดต่อหนึ่งสองห้า นั่นเอง
ครับผมหรือว่าใครอยากจะชมนะครับธนบุรีทีวีออนไลน์ของเรารวมไปถึงสามคลื่นวิทยุของเราสามารถโหลดได้เลยแอปพลิเคชันของเรานะครับกับธนบุรี
ใช่แล้ว
เอฟ เอ็ม ที เอช โอ เอ็น บี ยู อาร์ ไอ เอฟ เอ็ม นั่นเอง
ครับผมเข้าไป search ทางเอ่อ
ครับผม
Android หรือว่า
Android
iOS นะครับ เข้าไป search ได้นะฮะ
อ่า
ก็เพียงแค่พิมพ์ธนบุรี
ครับผม
เอฟ เอ็ม นั่นเองนะครับ
ถูกต้องนะครับ Play Store หรือ App Store ก็ได้ Android นี่ไม่ธรรมดา
ใช่แล้ว ทำไม
Droid
Android
Droid ของ
Drone Coin
ดอยไม่ใช่
อ๋อ
ดอยดอยของหมายถึงว่าหยิบจับของเออนะครับแน่นอนนะครับแล้ววันนี้นะครับธนบุรีวาไรตี้ของเรานะครับก็จะมีศิลปินนะครับที่จะมาสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยกับเราด้วย
อ๋อ ดอยของ ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็เป็นศิลปินที่มามีความโด่งดังทางด้าน
อืม ครับผม
YouTube
เฮ้ย
จริง
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ลูกคอนี่มาแปดสิบเก้าชั้นเลย ก็ขอนะขอน้ำผึ้งผสมมะนาวให้พี่แมนหน่อยดีกว่าเออนะครับแน่นอนแล้วยังไงก็ติดตามกันได้เลยวันนี้พูดคุยนะครับสนุกสนานแน่นอนนะครับและศิลปินของเรานะครับตอนนี้มารออยู่แล้วนะครับจัดไปนะฮะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับพิณฮักรักไทย
ครับ ครับผม ใช่แล้ว เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมเชิญเลยครับผม
สวัสดีครับ
แหม
แล้วเป็นไงมาไงครับเนี่ย
ไม่ต้องขนาดนั้นขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อรู้สึกว่าผมหมองเลยนะเนี่ย
ทำไมฮะ
ทำไมฮะ
โอ้หนุ่มหล่อสองคนแล้วผมแบบ
ครับผมโอ้โห
เรียกว่าหมองเวลาพี่พี่มานั่งตรงนี้เสร็จปุ๊บ
ไม่เข้าใจ
ครับ
เนี่ย ผมก็ดูเด่นขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ
เน่ทำไมฮะ
ผมเนี่ยดูเด่นขึ้นมา
อ๋อ เพราะผมนี่ชี้จะ
หัวสูงอยู่คนเดียว
จะถึงเพดานอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้อ้าวพี่พิทักษ์ก็ใส่แว่นไปด้วยฮะรับรองมีมี
เออ
เหรอ
แว่นไหมครับจะได้ใส่ครบสามคนไปเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราเปิดแผงขายกันไปเลยนะฮะ
ไม่จะได้กลมกลืนหน่อยกลมกลืนหน่อยไงเพราะว่า
อะไรฮะ
จะได้กลมกลืน
เห็นแต่งตัววัยรุ่นผมก็เลยอืมลองวัยรุ่นบ้าง
อ๋
อ๋
มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ
อนะครับโอเค
วัยรุ่นนิดนึง
นะครับแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการหน่อยฮะตรงนี้
ครับผมพิณฮักรักไทยนะครับอัลบั้มชุด เฮ็ดจังไดใจมันฮักน้ำตาอาบกุหลาบแดงนะครับผม
อื
ครับผม
มนี่นะครับก็ถือว่านะครับชื่ออัลบั้มกับชื่อเพลงเนี่ยก็เป็นชื่อเดียวกันเลย
แม่
ใช่ครับ
ครับผมอยากจะตอกย้ำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้
นะครับ ครับ
ทำความรู้จักคุณพิณฮักนิดนึงดีกว่าให้คุณพิณฮักเนี่ยร้องเพลงให้ฟังสัก
ครับ สี่สิบแปดท่อน
โอ้โห
โอ้ยเยอะไป
ครับผมไม่ไม่
เยอะไปว่า
สักเพลงละหนึ่งท่อน
เฮ็ดจังไดใจมันฮัก
เฮ็ดจังไดใจมันฮักครับ
ครับผมจัดไปเลย
ครับผม
เพลงนี้ครูสลาคุณวุฒินะครับแต่งให้นะครับ
ครับผม
ใบหน้าขาวขาวผู้สาวไผนอ หูโตบ่นอ ว่ามีผู้ใดแอบเบิ่ง อยากไปแนะนำตัวกลัววาสนาบ่ถึง ยานหัวใจขาดครึ่ง จอบเบิ่งเจ้าอยู่ห่างๆ
โอ้
โอ้ย
ยนี่มีลูกคอเล็กน้อยด้วยนะฮะสำหรับเพลงนี้นะครับเฮ็ดจังได
ใจมันฮักครับผม
เด้อโอ้โหเป็นเป็นแบบภาษาอีสานที่แปลว่า
ลูกคอต้องมีลูกเออเป็นคนอีสานต้องมีลูกคอ
ครับผมอ๋อ
ครับผม เป็นเพลงฮิปฮอปที่ติดชาร์ต
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่โอ้โหอีสานแท้ๆเลยเอื้อนมาอย่างเงี้ยที่บอกตรงไหนแล้ว นะนะครับผมตรงนี้นะครับพี่พิณฮักรักไทยนี่เป็นชื่อในนามของอ่าศิลปินลูกทุ่งใช่ไหมครับ
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็นะครับทำไมถึงต้องชื่อพิณฮักรักไทยชื่อมันแบบมาจากไหนฮะ
มันเป็นพิณฮักเนี่ยมันก็คล้ายๆกับกึ่งเป็นของไอ้เครื่องดนตรีของอีสานนะครับผม
อ่าฮะ
คล้ายๆกับไอ้ศิลปินทุกๆท่านเองมันก็จะมี
ก็คือเป็นพิณ
ไอ้ชื่อที่แบบ
ครับ
เป็นแบบกึ่งกลางของแบบแบบคนอีสานนะ
อ่าฮะอ่
ครับผม
พิณฮักก็เป็นพินพินก็คือเหมือนกับกีตาร์อ่าครับผม
า อ่าที่ดีที่ดีของภาคอีสานเครื่องดนตรีครับ
ครับผม
ชื่อนี้ครูสลาคุณวุฒิแต่งให้ครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วจุดเริ่มต้นของการที่มาเป็นศิลปินนี่เริ่มต้นตรงไหนครับพี่
ครับ ฮะ
คือผมเป็นลำซิ่งมาก่อนครับ
ลำซิ่ง
ลำซิ่ง
<laughs> เด้อดังเดือแต่เด้อเด้อดังเด้อ
ทั้งลำแล้วก็ซิ่งด้วย
อ่าใช่
ในเดี๋ยวไม่ใช่คนละซิ่ง
อันนั้นแถวบ้านเรียกว่าลำแว้น
ครับผม อ๋อลำไม่ใช่ลำซิ่งนี่เหมือนหมอลำไหมฮะ
ใช่ครับหมอลำก็ทั่วๆไปนะครับทางภาคอีสานนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับผม
อืมนะฮะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นมานะครับแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
ก็เป็นชอบร้องเพลงแต่เด็กครับเพราะว่าครอบครัวก็ส่วนมากก็จะเป็นหมอลำกันเกือบทุกคนทั้งครอบครัว
ครับ อ๋
อืม
เลยครับ
อทำให้เราแบบเติบโตมากับเสียงเพลงเลยนะครับหมอลำนี้ร้องแบบทุกแนวทุกสไตล์ลำซิ่ง
ใช่ครับ ใช่ลำซิ่งลำกลอนลำอะไรได้ครับ
ครับผมนะฮะของ
ได้ได้ทุกแนว
ของพี่พิณฮักนี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะอันนี้
เป็นคนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อ๋อจังหวัดอุบล
อืม คือเป็นคนเหนือ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
เหนือครับเหนือเหนือศรีสะเกษ
เหนือเหนือศรีสะเกษ
เหนือศรีสะเกษ
<laughs>
นี่ใกล้บ้านผมนิดเดียวเออผมอยู่คนนครนะครับผม
อ่าอ่าอยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อนครไหนอ่ะ
นครเชียงใหม่ครับผมตรงนี้
อ๋อโอ้
ก็อ่ะก็ก็ไม่น่า
ไป ไปไปให้ถึงด้วย
ไปไปให้เถิกด้วย
เออแล้ว
นะครับแน่นอน
ทำไมถึงมาชอบแนวเพลงแนวเพลงนี้ครับพี่
ครับผม
ก็มันจะเข้ากับสไตล์ตัวเองครับเพราะว่าแนว
ครับผม
อืม
เสียงแล้วก็มันจะเป็นเพลงทางอีสานมันจะมีไอ้กลิ่นไอของอีสานตลอดนะครับเพราะ
ครับ
อืม
ว่าสำเนียงเราแบบนั้นอยู่แล้ว
ผม อ่านะครับก็ถือว่าเราแบบเติบโตมานะครับหลังจากนั้นมี
ครับผม
ใช่
ประกวดมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ก็เคยประกวดครับแต่ไม่ไม่เคยได้ที่หนึ่งหรอกครับ
ครับ <laughs> ตอนตอนเด็กๆก็เคย
ณจุดนี้
ทำไมฮะ
ณจุดนี้ทุกวันนี้เลยเป็นศิลปินเต็มตัวไง
ครับ อืม
เออ
ไม่ต้องแล้วแหละเพียงว่าปูทางมานะครับมีความยากลำบากไหมฮะกว่าจะได้มาเป็นศิลปิน
ใช่
ก็ยากอยู่เหมือนกันครับเพราะว่ากว่าจะได้มาจุดนี้ก็เป็นหมอลำอยู่หลายปีเหมือนกันครับแล้วก็
อื ม
ครูเพลงบ้างแล้วก็เพื่อนๆนักจัดรายการอะไรบ้างก็บอกโอเคชักชวนให้อืมลองมาทำดูนะครับผม
ครับ ฮะ
ครับ
ก็เคยทำมาชุดหนึ่งเหมือนกัน
นี
ครับผม
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
่ นะครับแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อว่าเส้นทางกว่าจะได้มาเป็นศิลปินในวันนี้เนี่ย
ใช่
นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปเบรกกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ครับผม จุเบวาไรตี้
ตั้งแต่เธอเข้ามาทำให้ใจฉันเปลี่ยนไป วันเวลาทำให้เราใกล้จนเริ่มอ่อนไหว และทำให้ฉันนั้นรักเธอหมดทั้งใจ และเธอก็เข้าใจดี ความรู้สึกที่เรามีนั้นมันมากเกินกว่าเพื่อนกัน แต่ทุกครั้งที่เดินด้วยกันดูเหมือนเราจะห่างไกล แค่เพียงอยากรู้ ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ คำว่ารักที่เธอบอกกันให้ฉันฟังทุกๆวัน แต่ทุกสิ่งที่เรามีนั้นมันสวนทางกับสิ่งที่เราเป็น แค่เพียงอยากรู้ว่าฉันคือใคร คือคนรักเธอใช่ไหมโปรดบอกฉันบอกซ้ำๆให้ฉันมั่นใจ yeah. เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันต้องปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ เพราะสิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันอยู่ในฐานะอะไรสำหรับเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันเธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ บอกฉันที่ว่าเรา คบกันใช่ไหม ทำไมไม่กล้าบอกใครว่าเรารักกันเธอปิดไว้อยู่อย่างนี้ มันทรมานทุกครั้งเหมือนเป็นเพียงคนที่ไม่สำคัญ ในหัวใจเธอ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่หนึ่งคลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่ เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์ ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก เจ็ด ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ สอง ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเก้า พิมพ์ ดี หนึ่ง โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์ ดี สอง โหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม
สิแค่คนเก่าเฮ็ดหยัง
พิมพ์ ดี สาม โหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พิมพ์ ดี สี่ โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์ ดี ห้า โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์ พิมพ์ ดี หก โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี พิมพ์ ดี เจ็ด โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก บี บี Record หนึ่งโหวตต่อหนึ่งศิลปิน ส่งมาที่ สี่แปดตองหนึ่งสองสาม เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เย้
กลับเข้ามาสู่เอียดที่สามที่สองสิ
ครับผมเบรกเบรกที่สองเออ
อ๋อเบรกเบรกใช่ไหมเอียดเอียดเขาบอกว่า
กลับมาแล้วเราไปไหนกันมา
เพิ่งเพิ่งเพิ่งไปกินน้ำมานะฮะอย่าลืมด้วยนะครับเอส
เอาไปกินน้ำมา ครับผม
เอ็ม เอสมาพูดคุยกันนะฮะที่ สี่แปดตอนหนึ่งสองห้า ตอนนี้นะครับเราอยู่กับหนึ่งศิลปินที่
ครับ ครับผม
หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็เสียงดีด้วยนะครับแล้วก็อยู่กับพวกเราสองคนด้วยนะครับพี่แมนแล้วก็น้องไผ่
ใช่แล้ว ครับผม
เอ่อส่งมาอยากจะถามว่าศิลปินนะครับของเรานี้นะครับมีประวัติความเป็นมาไงซิงเกิลเพราะขนาดไหนหรือพี่แมนอยู่ที่ไหนอาศัยยังไงใช้รถอะไรส่งมาได้เลยสี่แปดหนึ่งสองห้า
นี่นี่ ครับผมเวลาตกฟากเวลาเท่าไหร่นะครับเกิดเวลาไหนอะไรอย่างนี้
ครับผมไม่ต้องถึงกัน แบบนี้ไม่เบรกกันด้วยไหลยาวด้วยครับผมสี่แปดหนึ่งสองห้าส่งเข้ามาได้เลย
เออ มาสัมภาษณ์พี่พิณฮักรักไทยกันต่อดีกว่านะครับเมื่อเบรกที่แล้ว
ครับผมตรงนี้ เบรกที่แล้วใช่
ทิ้งท้ายเอาไว้
ครับผม
กับ
ทางที่ปูมานะครับกว่าจะได้มาเป็นศิลปินในวันนี้นะครับร้องหมอลำตั้งแต่เด็กหมายถึงว่า
เออ
ใช่
เติบโตมากับแบบเสียงเพลงเลยทั้งครอบครัวเลย
คือบ้านจบด็อกเตอร์ทั้งบ้าน
ที่บ้านด็อกเตอร์อะไรฮะ
ด็อกเตอร์ลำ
ด็อกเตอร์ลำหมอโอ้โห ด็อกเตอร์ลำเออหลังจากนั้นก็มีลองไปประกวดมาบ้างแล้วนะครับแล้วเป็นยังไงมายังไงได้เจอกับครูเพลงหรือว่าครูสลาเจอครูสลาใช่ไหมหรือว่าน้องไงฮะ
ก็มีครับ ครูสลานี่เจอกันอยู่ที่กรุงเทพแล้วครับ
อ๋อเจอกันตอนมาอยู่กรุงเทพแล้วนะครับร้องร้องเพลงอยู่ที่อุบลเลย
อ๋อ
ตอนนั้นที่เป็นหมอลำ
ก็ทั่วไปครับทั่วไป
ทั่วไปทุกที่เลยงานจ้างนะครับแล้วเป็นไงมาไงถึงเดินทางเข้ามากรุงเทพแล้วก็อ่าคิดอยากจะมาเป็นศิลปินออกอัลบั้มมีมีซิงเกิลของเราอะ
ทั่วไปทุกที่เลยครับ ใช่ครับ ก็คือแบบ นักร้องศิลปินทุกคนนะครับผมถ้าได้เข้ามาจุดอยู่ในจุดจุดนี้ก็อยากจะ
ครับ
อ่าฮะ
อืม
ทุกคนก็อยากจะมีอัลบั้มของตัวเอง
อ่
ครับ
ครับผมก็ใฝ่ฝันแต่เด็กเหมือนกันว่าสัก
า
อืม
วันหนึ่ง ว่าจะเราจะได้เออทำอัลบั้มด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รู้จักกับครูเพลงหลายๆท่านเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตไปร้องตามงานทั่วไปอ่ะ
ครับผม ครับ อ๋อ
ก็จะได้เจอศิลปินศิลปินไปโชว์งานบ้างอะไรไปไปเจอกัน
ครับ
ก็ได้คุยกันแล้วก็เขาบอกว่าเออทำไมไม่ลองทำดูอะไรเงี้ย
อ
ครับ
ก็เลย
ืม
ก็อยากจะทำอยู่แล้วก็เลยอืม
ครับผม
ก็จะได้จะได้เวลาออกงานเนี่ยจะได้มี
มีโอกาส
jingle ของตัว
ใช่
เอ
เอง
ครับ
อ่าเวลาเปิดตัวจะได้แบบเปิด
อ
ก็ส่วนมากจะร้องแต่เพลงคนอื่น
ตัวแบบ อ่
แล้วก็เอ
นี่
า
อเพลงในหมอลำของเรา
เออ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเส้นทางที่ตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่ได้ยากมีความยากลำบากมีอุปสรรคอะไรไหมครับกว่าจะได้ไปเป็น
มันบางทีมันก็ท้อเหมือนกันครับ
ครับ
ท้อท้อทุกอย่างเพราะว่าเรากว่าจะไต่เต้ามาถึงขนาดนี้ได้มันก็ต้องสู้สู้มาตลอดนะครับผมบางทีก็บอกโอ้ยอย่าไปทำเลยเออทำไปก็ไม่ดังหรอก
ฮะ อ่า
อันนี้เยอะมาก
นี
อันนี้เยอะ
ครับผม
่
จริงๆแต่บางทีคนเราในเมื่อเราเข้ามาในจุดนี้แล้วเราก็อยากจะใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งเราน่าเราไม่ดังขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ทำสักเพลงหนึ่งชุดหนึ่งก็
ครับผม ครับ นี่
อ่า
นะครับ
ยังโอเคมันก็ยัง ยังดีกว่าที่เราแบบเอออยู่แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับผมก็เรียกว่าเป็นความฝันอันสูงสุดเลยในชีวิตครับผมตรงนี้นะฮะ
สูงสุดนะฮะ แล้วพอรู้เหมือนเหมือนว่าเริ่มมีแฟนๆเนี่ย
ครับ
ติดตามเราแล้วพอเรารู้เริ่มรู้ตัวว่าเราเป็นเราเป็นศิลปินแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม
ก็ดีใจนะครับดีใจอย่างน้อยโอเคสิ่งที่เราฝันมานะเอออย่างน้อยแฟนเพลงที่ว่าไปดูเราตามหน้าเวทีอะไรเงี้
ครับผม
ครับ
ยเออแบบให้กำลังใจเรานะเออ
อ่าฮะ ครับ
ครับ
แบบเออจับมือเราให้ดอกไม้อะไรเงี้ยมันก็มีความสุขนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
ครับ
ถ้าเราไปเออโชว์ตัวไปร้องแล้วไม่มีใครดูเราเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
อันนั้นคือแบบ
อืม
นอกนอกจากดอกไม้ได้ได้ได้เป็นพวงอะไรอย่างเงี้ย
เยอะเหมือนกันครับก็มีเหมือนกัน
เยอะเหมือนกัน
โอ
<laughs> ก็
นี่คือ
้
มีบ้างครับก็มีบ้างครับ
ข้อดีของศิลปินแบบแนวลูกทุ่งแนวอะไรอย่างนี้
ไม่เหมือนไม่เหมือนพีเจไผ่นะเวลาเราไปนี่ได้ดอกทั้งนั้นเลยนะ
ครับผม ได้ดอกไม้ดอกกุหลาบ
ดอกอะไรครับ
ดอกเบี้ยเนี่ยเต็มคอเต็มที่เลย
เออ กู้กันประจำเลยอันนี้นี่คืองานงานหนึ่งเนี่ยได้สูงสุดนี่แบบเต็มคอเลยมีมี
ก็มีครับถ้าแฟนเพลงหรือว่า คนที่เข้านะจริงก็มีเหมือนกันครับ
ครับผมนะฮะ
เคยได้เคยได้สูงสุดเนี่ยประมาณสามล้านห้านี่ถึงไหม
เออ
กีบครับกีบ
อันนี้เอาบอกเป็นตัวเลขเลย
สามสามล้านห้ากีบเลยนะครับเออก็ถือว่าได้เป็นโชว์ก็คือเราก็อยู่ในแวดวงของเสียงเพลงมาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับจนเดี๋ยวนี้นะครับมีซิงเกิลนะครับแรกเป็นของตัวเองแล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้กับอ่าเมื่อกี้ที่ร้องไปตอนเบรกที่อ่า
เฮ็ดจังใดใจมันฮัก
เฮ็ดจังไดใจมันฮักเนาะต้องพูดเป็นภาษาอีสานด้วย
เฮ็ดจังใดใจ
เฮ็ดจังใดใจมันฮัก
เฮ็ดจังไดใจมันหัก
เฮ็ดจังใดใจมันหัก
เอ๊ะอันนี้ออกไปทางออกไปทางมอนมอนซะหน่อย
ใครใคร มีเชื้อมีเชื้อ
เอามีเชื้อมีเชื้อ
ครับผม
เออนะครับ
ลอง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 ดูป่ะ
ไหนไหนฮะ
มีเชื้อมีเชื้อ
เชื้ออะไรฮะ
ลองให้ไปเจอแฟนก็ได้
อ๋อแล้วจะแพ้ได้ด้วย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ใช่
นะครับไม่ดีไม่ดีเหรอ พูดถึงเพลงนี้หน่อยนะครับเพลงเนี่ยมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างสำหรับเฮ็ดจังใดใจมันฮักครับตรงนี้
ก็มันคล้ายๆกับแบบเราก็แอบชอบเขาอยู่อะไรประมาณนี้ครับแบบ
ครับ
ครับ
เขาถึงเขารู้ว่าเขามีแฟนอยู่ว่าเขาคนสวยเขามีแฟนมีอะไรอยู่แล้วก็จะรอรอรอตรงนั้น
อืม ครับ
ถึงเขาจะไม่มองเราก็ขอจับบัตรคิวรอ
โอ้โหหมายถึงว่าแบบไม่เปลี่ยนแปลงจะ
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลง
ทำยังไงอ่ะคนมันรักอะไรอย่างนี้
ถึงจะยังไงก็ช่างเขาอกหักมาเราก็ยอมไอ้รับที่เขาอะไรอย่างเงี้ย
แถวบ้านเรียกหวัง
หวัง
หวัง
ครับผม
หวัง
แอบหวังนะ
เผื่อสักวันหนึ่งเทวดาจะมองเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยมีค่าอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับผม
เออแล้วเป็นไงกระแสตอบรับสำหรับซิงเกิลแรกของเราในชีวิต
ก็ดีครับ อันนี้ผมก็ยอมรับว่าโอเคแฟนเพลงก็ให้การสนับสนุนดีครับ เพราะว่าชื่อเพลงก็โอเคอยู่เฮ็ดจังไดใจมันฮักชื่อเพลงก็ใช้ได้อยู่ครับ
ครับ อืม
ครับผม
นี่ครับผมแล้วก็เป็นชื่ออัลบั้มด้วย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ เอ็ม วี ถ่ายทำอะไรเรียบร้อยยังฮะ
ยังครับแต่ทำลง YouTube เป็นภาพนิ่งครับผม
อ๋อเป็นภาพนิ่งแต่ว่าเรามี
แต่ เอ็ม วีกำลังจะทำอยู่ครับ
มีเพลงให้ฟัง
ครับผม
นะครับใน YouTube นั่นเองนะครับ
ก็เลยจะทำ แล้วตอนนี้เนี่ยอ่าในเพลงเพลงนี้นี่ใครเป็นโปรดิวเซอร์ให้อ่ะ
ครับผม
ก็มี ครูสลาคุณวุฒิก็โปรดิวเซอร์
ครับ
ครับ
ให้ครับแล้วพ่อดาวบันดอนแล้วก็ ไออาจารย์สิงห์เท่า
ครับ
สราวุธนะครับผม
อื
ครับผม
ม
อืม
นะฮะก็บอกว่าเรียกได้ว่าแบบเป็นได้ได้ครูดีนะครับครูสลานี่ถือว่าเป็นอ่าหนึ่งคนที่เป็นสุดยอดในการเป็นนักแต่ง
ครับผม
นักแต่งเพลง
เพลงลูกทุ่งต่างๆด้วย
เป็นคนจังหวัดเดียวกันด้วยครับพ่อดาวบันดอนก็เลยแบบ
เป็นคนจังหวัดเดียวกันด้วย เอ
<laughs> อยากจะปั้นคนบนเหมือนกัน
อ นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงเมื่อกี้ที่บอกไป
น้ำตาอาบกุหลาบแดง
น้ำตาอาบกุหลาบแดงนะครับอันนี้อันนี้เป็นเพลงช้าเหมือนกันหรือว่าเป็นเพลง
ของพ่อดาวบันดอนนะครับแต่งให้ เป็นหมอลำครับอันนี้คือหมอลำเลยครับ
อันนี้เป็นหมอลำไปเลยจังหวะสนุกสนาน
ภาคสองครับภาคสองต่อจากกุหลาบแดงของพี่สมจิตบ่อทองนะครับ
เป็นเพลงเป็นเพลงที่สนุกสนุก
พี่สมจิต
ใช่ครับ
เป็นเพลง
ครับผม
เป็นเพลงที่สนุก
สนุกนะ
เป็นหมอลำแบบกรูกรู
อยากจะให้ sample สักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ฮะจัดไป
ได้ครับ
ครับผม
จะเอาแบบเกริ่นหรือว่าจะลำไปเลยครับมันจะมีสองอย่าง
เอ้ยได้หมดฮะได้หมดเอาอาลำไปเลยก็ได้ลำไปเลย
อ่า เอาทั้งลำทั้งเกริ่นเลยก็ได้ครับ
เออ
จะยาวไปหน่อยนะ
เออนะครับเอาเลยนะครับปิดเบรกนี้ด้วยนะครับสำหรับเบรกที่สองเรา
ครับผม กุหลาบแดง มันพา ช้ำคือน้ำต่ำหัวใจพี่หัวใจพี่ และย้อนหักนางอีหลี จังได้ซื้อฝากน้องราคาหน่อยแต่หักหลาย ละสร้างผักมือบักอาย ละสร้างผักมือบักอายกุหลาบโลนน้ำตาไหล ละบ่สนใจพี่ชายเลยเจ้าย่างนี้ ทวีกุม เจ้าย่างนี้ ทวี กุม
โอ้
โอเค โอ้โหถ้าร้องอีกนิดเดียวเนี่ยผมจะขึ้น
ลืม
ต่อไปก็ search เลยต่อไปก็
ลืม
อ่า
search
search ขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้สุดยอดนี่ครับและนี่
กำลังเข้มข้นเลย
ฮะฮะ
นะฮะเดี๋ยวเบรกหน้ามาติดตามกันต่อดีกว่านะฮะน่าสนใจมากกับเพลงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงนี้จะมีความสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับผม ฮะ ได้เลย
ช่วงหน้าเจอกันนะฮะกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ครับผม ธนบุรีวาไรตี้